สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาว จารุวัฒน์นะครับวันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2 ตุลาคมนะครับ เกมที่จะมาพูดถึงจะเป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านที่แอนฟิลด์พบกับโบโลญญานะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมในโถ 4 เลยนะครับสำหรับโบโลญญานั้นลิเวอร์พูลเกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นครับ ต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ สภาพทีมของลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าในการซ้อมที่มีภาพออกมาล่าสุดนั้นน่ะจะไม่เห็นดิโก้โชต้าแล้วก็รวมไปถึงเฟเดริโก คิเอซ่านะครับแต่ว่าการให้สัมภาษณ์ของอาร์เนอ สล็อตก็ออกมาบอกว่าโชต้ายังจะอยู่ในทีมนะครับแต่ว่าเคียซ่านั่นเจ็บแล้วก็จะลงสนามในเกมนี้ไม่ได้ด้วยความที่โชต้าไม่ได้ซ้อมเมื่อวานก็เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเขาคงจะเป็นแค่สำรองนะครับทีมก็น่าจะมีการ rotation บางตำแหน่งนะครับก็เหมือนในการเล่นฟุตบอลถ้วยทั่วไปประตูยังเป็นอลิซงเบเกอร์แนวรับผมว่าเกมนี้ มีโอกาสที่จะสลับมาพักเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนบ้างนะครับก็จะให้เจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์ลงสนามเป็น 11 คนแรกคู่ประกันหลังตัวกลางโกนาเต้มีโอกาสจะได้เล่นร่วมกันกับเจเรมคอนซ่านะครับทางซ้ายก็จะให้แอนดรูโรเบอร์สันตรงกลางเนี่ยน่าสนใจนะครับกราเฟนแบกเล่นดีมาตลอดก็ต้องดูว่าจะกล้าสลับใครไหมถ้าจะมีคนที่หมุนลงมาแทนก็มีอย่างเคอร์ติสโจนส์นะครับแล้วก็มีโซบอสไลน์หรือไม่ก็ดานแม็คคาลิสเตอร์ขึ้นมาเป็นตัวรุกโคดี้กักโปผมว่ามีโอกาสที่จะสตาร์ทในเกมนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีซาร่าแล้วก็หน้าเป้าก็คงจะเป็นดาวินนูนเยสหรือ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะให้กักโปไปเล่นเป็นกองหน้าเลยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ให้ดีอาร์สอยู่ทางซ้ายถือว่าการจัดตัวของลิเวอร์พูลทำได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับส่วนโบโลญญานะครับปีที่แล้วพวกเขานำทีมโดยเทียโกมอตตาได้มาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกปีนี้แน่นอนครับตัวหลักๆมีการปรับเปลี่ยนไปหลายคนนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากแต่ปัญหาของพวกเขาก็คือในแผงเกมรุกนั้นน่ะไม่ค่อยเฉียบขาดเท่าไหร่นะครับก็ซีซั่นนี้ก็มีแค่แพ้นาโปลีส่วนใหญ่ก็ ออกเสมอซะเยอะแต่ว่าเกมนี้ผมมองแล้วยังไงโบโลญญาก็คงจะต้านลิเวอร์พูลลำบากนะครับโอเคแหละแม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้ถึงกับใช้ทีมที่ดีที่สุดแต่พลังในเกมรุกผู้เล่นอย่างโคดี้กักโปผู้เล่นอย่างซาร่าแม้กระทั่งดาร์วินนูนเยสที่ก็ดูจะพยายามหาโอกาสแล้วก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองให้สล็อตได้เห็นนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะทำประตูได้เยอะจาก การพยายามโชว์พยายามแข่งขันของผู้เล่นในแผงเกมรุกโดยเฉพาะตัวสำรองอย่างกักโปรวมไปถึงดาร์วินนูนเยสตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่จะทำให้ลิเวอร์พูลชนะได้สบายๆในเกมนี้นะครับผมเชื่อว่า 2-3 ประตู ลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ในเกมวันนี้ นอกจากนั้นแล้วครับคู่อื่นที่น่าสนใจวันนี้ก็มีอย่างเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดบุกไปเยือนลีลโอเคแหละเพิ่งจะเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมาในเกมลาลิก้าก็เชื่อว่าต้องกลับมาเน้นในรายการนี้ พลังในเกมรุกน่ากลัวอยู่แล้ว เอาชนะลีลผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็เชื่อว่า ทีมอย่างเรอัลมาดริดทำได้ ขณะที่แอสตันวิลล่าครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิก เล่นในบ้านด้วย โอเคแหละ แม้ว่าเกมรับของวิลล่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่เชื่อว่าวันนี้โทมัสทูเคิลเข้าไปนะครับกุนซืออย่างอุไนอาเมรี่จะไม่ได้มาเล่นเกมรุกมากมายนะครับ ก็จะเน้นเกมรัดกุม ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่อุไนอาเมรี่ทำได้อยู่แล้ว แล้วพอวิลล่าเล่นรัดกุมเน้นเกมฉาบฉวย ผมว่าบาเยิร์นเจอแบบนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับดังนั้นคู่นี้ผมมองว่าวิลล่าสู้กับบาเยิร์นได้สูสีแน่ๆนะครับดังนั้นก็ถ้าเต็มที่แพ้ก็แพ้แบบบุดหวิดหรือดีไม่ดีอาจจะแบ่งแต้มและถ้าจังหวะสวนกลับเฉียบขาดของพวกโอลิวัตกินของพวกเลออนเบลลี่ดีไม่ดีอาจจะน็อกบาเยิร์นก็มีความเป็นไปได้นะครับนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลครับของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่มาวิเคราะห์วิจารณ์กันในวันนี้ครับ